ครับก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการเชื่อมลิงก์ใน Google Site กันนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็วิธีเชื่อมลิงก์นะครับ เพื่อนๆจะสามารถเชื่อมได้จากตัวหนังสือก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ หรือว่าอีกอันนึงจะเชื่อมลิงก์จากปุ่มกดก็ได้นะ หลักๆแล้วก็จะมีอยู่ สาม วิธีด้วยกันนะครับ จะเชื่อมแบบไหนก็ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาดูตรงที่ หัวเรื่องที่เพื่อนๆจะต้องการเชื่อมลิงก์ตรงนั้นก่อน สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าของผมเนี่ยต้องการจะเชื่อม ผลงานเด่นตัวนี้นะครับ ให้เชื่อมลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ผมก็แค่กดคลุมดำผลงานเด่นตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมากดตรงนี้ครับเพื่อนๆที่เป็นรูปโซ่ นี่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปั๊บเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้ครับ ด้านบนมันจะเป็นข้อความนะครับ เหมือนข้อความตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นข้อความตรงนี้นะครับ แล้วด้านล่างนะครับ พอเราคลิกเข้าไปทีแรกเนี่ย มันจะมีหน้าเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราสร้างไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่ามุมขวานี่หน้าเว็บตรงนี้ครับ นี่ มันจะขึ้นให้ด้านล่างของเราตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นตรงกับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถคลิกเลือกได้นะครับ สมมติว่าเราต้องการให้มันลิงก์ไปหน้าไหนเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ หรือว่า อีกอันนึงนะครับ ไม่อยากให้มันเชื่อมไปหน้าต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพื่อนๆจะใส่ลิงก์ลงไปเลยก็ได้นะครับ เช่น ผมเอาลิงก์ YouTube มาใส่เลยนะครับ ของผมนี่อยู่กศนอำเภอ ผมต้องการลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ เอาไปใส่ ผมก็ Ctrl C นะครับ จากนั้นก็เอาลิงก์เนี่ยไปใส่ด้านล่างแบบนี้เลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดใช้ นี่แค่นั้นนะครับ พอเพื่อนๆกด preview ดูนะครับ นี่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยฮะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่า เอ่อเวลาถ้าสมมติว่าเดี๋ยวก่อนนะฮะ อ่านี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราเชื่อมลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่เราเชื่อมลิงก์เนี่ยมันจะมีเอ่อขีดเส้นใต้ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนี่ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ มันก็จะเป็นรูปมือนะครับ เราคลิกไปปุ๊บนะครับ มันก็จะลิงก์มาหน้าเอ่อมันก็จะลิงก์มาหน้าที่เราเชื่อมไปเมื่อกี้ทันทีเลยเมื่อกี้ผมเชื่อมเอ่อหน้า YouTube ของกศนอำเภอจุนนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเชื่อมลิงก์จากตัวหนังสือนะครับ ถามว่ารูปภาพเนี่ยมันสามารถเชื่อมลิงก์ได้ไหมมันก็ทำได้นะครับ เพื่อนๆรูปภาพเนี่ยเพื่อนๆออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้ควบรูปภาพถ้าเพื่อนๆจะต้องการเชื่อมลิงก์เหมือนตัวหนังสือนะไม่ยากนะครับ ให้เพื่อนๆมาดับเบิลคลิกที่ตัวรูปภาพเลยนะครับนี่ครับพอเพื่อนๆดับเบิลคลิกไปปุ๊บมันจะมีตรงนี้ครับ รูปโซ่ขึ้นด้านบนขึ้นมาให้นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะไม่มีข้อความนะครับ แต่ว่าเราสามารถใส่ลิงก์เข้าไปได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมเอาลิงก์ YouTube ใส่เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับ แล้วก็กดใช้นี่นะแล้วก็แสดงตัวอย่างดูนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่าเวลาผมเอาเมาส์มาชี้ตรงรูปของผมเนี่ยเวลาผมกดเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะลิงก์มาหน้าเอ่อ YouTube ของเราทันทีเลยนะครับ นี่อีกอันนึงนะครับก็คือผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือเพิ่มปุ่มนะครับ เพื่อนๆนี่ฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมออกก่อนนะ อ่าข้อมูลพนักอ่าปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าเราเพิ่มปุ่มเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถใส่ลิงก์เข้าไปได้นะครับ แถมตั้งชื่อได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ลิงก์เข้าไปว่า เวลาเรากดปุ่มเนี้ยให้มันลิงก์ไป ที่ไหนนะครับเนาะเดี๋ยวผมแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ฮะ กดปุ่มปุ๊บมันก็จะลิงก์มาที่ YouTube ทันทีเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการเชื่อมลิงก์แบบง่ายๆเลยนะครับเนาะ ก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องลำดับความคิดของเพื่อนๆให้ดีว่าเพื่อนๆจะต้องการเชื่อมลิงก์อันไหนบ้างนะครับเนาะมันก็จะมีลิงก์ภายใน Google Site แล้วก็ลิงก์เว็บไซต์จากภายนอกนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครถ้ามีคำถาม หรือว่าข้อคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอันไหนที่ผมไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ